คุณครับชอบพระเนื้อผงกันไหมอ้าวเล่นพระสมเด็จกันหรือเปล่าเอ่ยเขาบอกว่าสมเด็จเสร็จทุกลายนี่ภาษาเซียนเขาบอกสมเด็จเสร็จทุกลายดูพระสมเด็จในคลิปนี้บ้างไม่เสร็จครับรับรองว่านี่ของดีแน่ของดีจริงแท้เพราะว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศชัยโยของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทรงฉันทโสภีแห่งวัดสาราดินจังหวัดอ่างทองพระสมเด็จเลยนะพิมพ์เกศชัยโยเลยนะอ้าวหลวงพ่อทรงท่านสร้างท่านทำเอาไว้โดยการคุลีพลีผงวิเศษโดยท่านเขียนลบถมผงวิเศษเป็นการแปรเขียนเปลี่ยนผงวิเศษห้าประการวิรัตผงอ้าวเป็นยังไงคือหลวงพ่อทรงท่านจะทำผงวิเศษห้าประการอันได้แก่พุทธคุณปัทมังมหาราชตีนิสิงเหและอิทธิเจท่านก็บดแบ่งผงแป้งดินโสพองห้ากองผงวิเศษนะเป็นผงวิเศษห้าประการเขียนอักขระเลขยันต์ทำการปลุกเสกผงแต่ละประเภทแต่ละประเภทแต่ละประเภทจนได้ผงวิเศษห้าประการเอามาคุลีพลีกับผงพุทธคุณที่ท่านสร้างทำเอาไว้แต่เนิ่นแต่นานผงพระสมเด็จเก่าคือผงพระสมเด็จเกศชัยโยนี่ผงสมเด็จรุ่นสร้างเขื่อนเกศชัยโยสร้างเขื่อนท่านก็มีเอามาพลีผงทำการปลกปลุกเสกผงอีกคำรบหนึ่งจากนั้นก็เอามาทำเป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศชัยโยที่ผมถือให้ท่านเห็นนี่แหละครับถ้าส่องกล้องดูเนื้อหามวลสารคุณก็จะเห็นว่าอ้านี่พระสมเด็จธรรมดาที่ไม่ธรรมดาส่องดูก็จะเห็นเนื้อหามวลสารสวยงามผงวิเศษว่านก้านแร่ต่างๆมาเป็นสีดำบ้างขาวขุ่นบ้างน้ำตาลบ้างมากมายหลายเฉดสีแสดงให้เห็นว่านี่คือพระผงที่ผสมผงวิเศษอย่างแท้จริงหลวงพ่อทรงท่านทำการปรกปลุกเสกเดี่ยวด้วยเวทวิทยาอาคมขลังที่ด้านหลังท่านก็ให้ประทับรูปถ่ายเรียกว่าพระสมเด็จเกศชัยโยหลังรูปหลวงพ่อทรงอ้าวเป็นพระดีมีพุทธคุณพุทธคุณสูงในด้านไหนล่ะท่านทนายชาติอ้อพุทธคุณสูงเด่นในเรื่องของเมตตา มหาเสน่ห์แคล้วคลาดปลอดภัยทำมาหากินคล่องไปไหนมาไหนป้องกันภัยอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆไม่ให้มากล้ำกลายประดุจมีเกาะแก้วเจ็ดชั้นพันนารายณ์มาคุ้มกายปกป้องผองภัยผ่านท่านจะทำมาหากินทั่วถิ่นที่เป็นเศรษฐี งอกเงยใหญ่แผ่ไพศาลแม้นท่านรับราชการทำการงานเป็นทหารตำรวจคอยตรวจตาอยู่กรมกองไหนเจ้านายรักอ้าวนี่ผมว่าเป็นกลอนไปได้ยังไงเนี่ยเอออ้าวสรุปความว่าพระสมเด็จเกศไชโย ของหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินเป็นพระใหม่แต่ทว่าท่านใช้ผงเก่าสร้างทำเอาไว้มีคุณวิเศษแก้กันล้างอาถรรพ์บูชาเพื่อชีวิตเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขายดีหรือท่านที่รับราชการนะครับก็จะเจริญก้าวหน้าวัฒนาสถาพรในยศถาบรรดาศักดิ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนี่ดีจริงๆจัดเป็นพระสมเด็จพระคณาจารย์ยุคใหม่ที่พระพุทธคุณสูงไม่ธรรมดาเลยครับ